ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่ายอดการดู 10,000 จะได้เงินเท่าไหร่ โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เปิดเผยนะครับ รายได้ในการทำ YouTube นะครับ ว่าตั้งแต่ที่ผมทำมาเนี่ย ได้เท่าไหร่แล้ว นะครับ โอเค ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตั้งแต่ผมลงคลิปมาเนี่ย นะครับ มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ คนดูนี่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ในการทำคลิป นะครับ ยอดการดูอยู่ที่ นี่ครับ 14,435 คนนะครับ ซึ่งเยอะที่สุดตั้งแต่ลงคลิปมานะครับ ผมจะมีคลิปอยู่ทั้งหมดประมาณ 600 กว่าคลิปนะครับ คลิปนี้ที่คนดูเยอะที่สุดเนี่ย เวลาจะอยู่ นี่ครับ 1 นาที 50 วิ นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ มียอดวิวการดูนี่เยอะเกินคาดนะครับ สูงสุดในประวัติศาสตร์ของช่องผม นะครับ แตกต่างจากคลิปอื่นๆนะครับ ซึ่งยอดการดูเองเนี่ยก็ ไม่ถึง100นะครับ มีร้อย กว่าเป็นบางคลิปนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่ายอดการดู 10,000 จะได้เงินเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้านกันนะครับ โอเค นี่เลยครับ มันก็จะมีการวิเคราะห์วิดีโอที่ทำรายได้สูงสุดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ <laughs> ผมได้ประมาณ 1.24 นะครับ ก็คือยอดวิว 10,000 กว่า นะครับ เฉพาะตัวนี้นะครับ ยอดวิว นะครับ 10,000 กว่า นะครับ ทีนี้ผมก็ ผ่านการสร้างรายได้มาได้หลายเดือนแล้วนะครับ แต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะ สะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะครบ 100 ใช่ไหมครับ 100 มันก็จะผ่านเกณฑ์สามารถ เบิกเงิน นะครับ แต่ละเดือนเนี่ยผมได้ประมาณนี้ นะครับ พฤศจิกา นะครับ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเดือนธันวานี่แหละครับที่ได้เยอะหน่อยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นพฤศจิกานะครับ นี่ครับโอเค ส่วนวิดีโอที่มียอดวิว 10,000 ขึ้นไปเนี่ยผมก็จะได้รายได้อยู่ที่ ประมาณนี้ครับต่อคลิป นี่นะครับ ก็มีคนเขาดูเขากดข้ามอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สะสมกันต่อไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลัง ทำ YouTube นะครับก็ให้อดทนรอนะครับ พยายามทำคลิป ลงเรื่อยๆนะครับมีเนื้อหาสาระนะครับบันเทิงอะไรก็ ปะปนผสมกันไปนะครับถึงแม้ว่า จะมีคนดูหรือไม่มีก็ตาม นะครับแต่ถ้าเรารักในการชอบทำอาชีพยูทูบเบอร์เนี่ย ก็อดทนนะครับสักวันเราก็จะ เป็นเหมือน เน็ตไอดอลที่ดังๆนะครับขอให้เราประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการทำคลิปวิดีโอที่มีคนดูยอดวิว 10,000 กว่าคนได้เงินเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ เห็นไปแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สวัสดีครับ